สพลชัยภูมินะครับ มีชื่อจริงว่านายอนันตศักดิ์ศรีสกุลนะครับเกิด ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับชกมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครั้งชนะ เก้าสิบห้า แพ้ สี่สิบหก เสมอ สี่ ภูมิลำเนาครับอยู่ที่อำเภอแก้งสนามนางครับจังหวัดนครราชสีมา ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสพลชัยภูมินะครับหัวหน้าค่ายก็คืออาจารย์วิชัยศรีสกุลนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับสำหรับมุมน้ำเงินครับบาบูตอผิวหล่อภักดีครับ ชื่อจริงว่านายพิเศษบรรจงจิตครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับสถิติ หกสิบ ครั้งนะครับชนะ ห้าสิบ แพ้ เจ็ด เสมอ สาม ครับ เป็นชาวตำบลกุดพิมายอำเภอด่านขุนทดครับจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยตอผิวหล่อภักดีครับหัวหน้าค่ายอาจารย์ชลิตผิวหล่อครับก็ซ้อมอยู่ที่บางเขนนี่ครับกรุงเทพ
ถือว่าเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ครับของเมืองย่าโม จังหวัดนครราชสีมาทั้งคู่นะครับ ฟอร์มหลังของอนันตศักดิ์นั้นถือว่าทำไว้อย่างสวยงามนะครับชนะเอ็ดดี้สิทธิ์สองพี่น้องชนะเดชบรรจงแฟร์เทค ถือว่าใช้ชนะนักมวยชื่อดีเลยนะครับแล้วก็มีเสมอโชคชัยเพชรประชาแล้วก็มาชนะตักศิลาสอคำสิงห์ครับ
ถูกคู่แล้วครับคุณผู้ชมครับคู่นี้อนันตศักดิ์ สพลชัยภูมิกับบาบูครับ ลำหักลำโค่นรูปร่างอายุใกล้เคียงกันมาก และที่สำคัญนี่เป็นลูกหลานย่าโมโคราชด้วยนะครับ แก้งสนามนางแล้วก็ด่านขุนทด ชัยชนะไปโคราชแน่แหละครับเพียงแต่ว่าจะไปอำเภอไหนเท่านั้นแหละ ขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับการกีฬาแห่งประเทศไทยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดทวินสเปเชียลยาหม่องน้ำตราถ้วยทองแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรและไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
เป็นการชกมวยคู่ที่สามนะครับในพิกัด เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมครับในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวท ในสายนี้นะครับ ก็เพชรมณีดาบรันสารคามนะครับคว้าสามแต้มแรกไปแล้วนะครับด้วยการเอาชนะมหาศาลภพธีรธรรม นี่มาดูเพื่อนร่วมสายนะครับอีกสองคนครับอนันตศักดิ์สพลชัยภูมิกับบาบูต่อผิวหล่อภักดีนะครับ
บนเวทีอีกท่านหนึ่งก็กรรมการขวัญรัตนรังสีครับ กระแทกหมัดขวาไปครับอนันตศักดิ์แหมเจ้าตัวค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจเลยนะครับ ว่าการชกโตโยต้ามวยไทยลีกครั้งนี้เป้าหมายมีอย่างเดียวครับก็คือแชมป์เท่านั้นครับ มองว่าคู่ต่อสู้ไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ก็สำหรับพิกัด เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมนี่ต้องบอกว่าตัวเต็งเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวนะฮะ ทางด้านผู้ชนะไฟที่แล้วเนี่ยเพชรมณีนี่ก็ชกได้ดีครับมหาศาลนี่ก็ประสบการณ์เยี่ยมครับ ส่วนวันนี้ครับอนันตศักดิ์เนี่ยพกความมั่นใจมาเต็มร้อยเลยทีเดียวครับ เจอกับบาบูครับมุมน้ำเงิน รูปร่างเตี้ยสั้นครับเดินอัดแข้งเข้าไปก่อนแล้วครับ
สำหรับในสายนี้อีกคนหนึ่งก็คือไตรรัตน์สอตะวันรุ่งนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ดูเพื่อนร่วมสายไปแล้วนะครับสี่คน จะได้มาปรับเชิงนะครับว่าไฟต่อไป จะเป็นอย่างไรครับ
ต้องศึกษายุทธวิธีการชกของคู่ต่อสู้ครับ รู้เขารู้เราครับ แต่ตอนนี้อนันตศักดิ์เป็นฝ่ายเปิดเกมครับ ก็มีสลับกันเดินสลับกันถอยนะครับมวยคู่นี้ครับทรงมวยในใกล้เคียงกันครับ
อนันตศักดิ์นี่รูปร่างช่วงชกนี่ดีเลยโอ้ยจังหวะนี้ครับเฉียวหน้ามีนิดเดียวครับ โอ้โหเกือบได้กลับบ้านแล้วครับ
โอ้หวาดเสียวครับลูกนี้ ถ้าลงช้ากว่านี้นิดหนึ่งครับเรียบร้อยเลยนะครับ เต็มเต็มคางเลย
ครับสงสัยคอจะหลุดครับ
โอ้โหมีโอกาสหลุดมากเลยครับเมื่อสักครู่นี้ อาจจะไปฟื้นที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับถือว่าโชคดีไปก็แล้วกันครับ
แต่จังหวะที่ไม่ได้เกรงนะครับแล้วก็คู่ต่อสู้นี้เตะตามน้ำมาแบบนี้เมื่อสักครู่ไม่ฟาวด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่มีอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับถึงพื้น ก็ตามมาเร็วแหละครับบาบูครับเนี่ยครับเผลอไม่ได้พลาดไม่ได้ครับสมาธิหลุดไม่ได้ครับมวยไทยครับ
บาบูนี่มาดุดันเหลือเกินครับโอ้โหพยายามต่อยหมัดแม่ ความมั่นใจครับ พลังกำปั้นของตัวเองครับ แต่ว่ายกแรกนี่ยังดุเชิงกันอยู่ โอ้พยายามใช้หมัดใช้ทุกส่วนครับบาบู
อายุก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันมากยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เอาละครับเริ่มต้นขึ้นมานี่บาบู ออกอาวุธได้สวยๆนะครับจังหวะการคุมเกม แต่ว่าอย่าประมาทไม่ได้นะครับเพราะฟอร์มหลังของฝ่ายแดง ชนะมาตลอดนะครับความมั่นใจความฮึกเหิมนั้นเต็มที่
ช่วงขาขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะเอาพักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาที่โตโยต้ามวยไทยลีกนะครับสนามมวยเวทีลุมพินีครับรามอินทรากิโลเมตรที่สองนะครับ มีมวยชกทุกวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับโดยเฉพาะวันศุกร์ที่เก้าธันวาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ครับรายการยิ่งใหญ่ครับ ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลิกไกลครับเพื่อสถาปนาสนามมวยเวทีลุมพินีครบหกสิบปีสิบสองคู่เอกครับน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ แต่ก่อนที่จะดูวันนั้นนี่ก็ มาดูโตโยต้ามวยไทยลีกก่อนครับดูกันฟรีครับ วันนี้นี่คน ดูเยอะนะครับที่สนามมวยครับดูกันฟรีฮะแจ้งให้แฟนหมัดมวยได้รับทราบนะครับมาให้กำลังใจกันได้ยกที่สองครับ
ยกที่สองครับเป็นการพบกันของอนันตศักดิ์ สพลชัยภูมิครับ มุมแดงครับกับบาบูตอผิวหล่อภักดีครับ ยกแรกนี่ต้องบอกว่าเข้มข้นครับยกที่สองครับ เริ่มเปิดเกมแล้วครับ โอ้อนันตศักดิ์นี่เด้งตีเข่าสวยๆครับ
ไม่ต้องมัวแต่เนิบไม่ต้องดูจังหวะชั้นเชิงขึ้นมาต้องใส่เลยครับ เดินเบียด เวลามันมีน้อยครับแค่สามยก คิดแล้วทำเลย แหมบาบูหน้าขวาหน้าแล้วคุมไว้ คุมมากๆก็แพ้ได้นะครับอาจจะแพ้ความขยันนี่อ้าวมาแล้วครับ
ต้องขยันออกครับมวยชกกันสามยกเท่านั้นครับ แข้งขวาครับอนันตศักดิ์แต่ว่าเตะไม่เข้าครับ บาบูก็รัวสวนตูมด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับแต่แทกหมัดซ้ายไม่ถึงอีก
แม่บาบูนี่ ข้ามากับเชือกหรือเปล่าครับ ไม่ยอมห่างเชือกครับชกในเกมรับจังหวะสองจังหวะสาม สร้างความลำบากใจให้กับอนันตศักดิ์พอสมควรครับเจอกับมวยแบบนี้อ้าวแล้วรัดรัดรัดรอกรรมการแยก
เนี่ยถ้าเกิดไม่มีเชือกนี่สงสัยจะหลุดออกไปถนนรามอินทราแล้วครับ
แม่ระวังเชือกจะบาดหลังครับ อ่ะจิ้มหมัดขวามา ดึงออกมา กรรมการไม่ดึงครับ อนันตศักดิ์ต้องดึงครับ ดึงเองยังไง ต่อยไปคิดไปด้วยครับให้คู่ต่อสู้ออกห่างไปจากเชือกนิดนึง ไม่เอาครับบาบูบอกไม่ได้ยินเสียงผู้บรรยายครับไม่สน ชกในทรงเดิม
โอ้บาบูไม่เดินครับอนันตศักดิ์ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันครับ โอ้เตะเข้าไปนี่ก็ติดตลอดอ้าวแต่จังหวะนี้แหมเกือบสวยครับ
ฟังเสียงเชียร์แล้วดูเหมือนว่า
ต้องขยัน
แฟนมวยนี่จะเชียร์ฝ่ายแดงมวยเปิดเกมมากกว่านะครับ
ครับก็มีลูกพยายามมีลูกตั้งใจครับ ถ้าเกิดชกไปถอยไปนี่แม่ไม่ว่าจะเป็นสามยกหรือห้ายกก็ไม่อยากให้แต้มเท่านั้นแหละครับกรรมการ อยู่ที่อนันตศักดิ์แหละครับ จังหวะเดินเข้าไปแล้วทำได้ไม่ได้ครับเอาซ้ายหน้าเจอซ้ายโต้ครับเกี่ยวแม่ในความซวยเป็นของอนันตศักดิ์ครับดันพลิกไปอยู่ข้างล่าง
โอ้ เกือบสวยนะครับจังหวะนี้ ต้องพยายามกันต่อครับอนันตศักดิ์ ขยับเข้าไปครับ ยังดูจังหวะกลัวพลาดโอ้โหแต่จังหวะนี้ครับแม่หวดก็เต็มเต็ม
แข้งขวาสวยนะครับอนันตศักดิ์ ขยับไปหาอีกทีหนึ่ง บาบู เจอขวาอีกแล้วครับอ้ามาขวาหลุดโดนเตะฟรีคิกครับ โต้คืนไม่ได้ครับโดนอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีครับบาบูครับอยากได้แต้มต้องขยันหน่อยครับ
เอาละครับแข้งซ้ายหน้าไป เบียดในตีด้วยขวาตั้งแขนแทงซ้าย หมดยกที่สองครับ หรือว่าในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทต่อยมวยก็รวยได้จังหวะออกแข้งซ้ายแล้วก็เกี่ยวล่าง super slow ครับขวาแต่ว่าจังหวะโต้คืนไม่ขึ้นครับ ออกแข้งขวาแล้วคาไว้
ก็มองอีกมุมหนึ่งก็เห็นใจนักมวยครับเพราะว่าแหมอาวุธมันใกล้เคียงกันมากครับ แต่ยกนี้แหละครับบาบูบอกว่าไม่ถอยแล้วครับ ก็ติดตามกันต่อนะครับอนันตศักดิ์ครับเจอกับบาบูครับดาร์บี้ไฟท์นครราชสีมาครับ
สามแต้มครับจะไปอยู่ที่ใครครับ สามนาทีสุดท้ายครับ อนันตศักดิ์นี่ยกที่แล้วนี่พยายามครับเดินเข้าไป แต่บาบูครับก็ตั้งรับได้ดีครับ
ไม่ถอยแล้วครับยกนี้ครับบาบูครับ รอหวดได้แข้งขวาครับเอาประสานแข้งเอาทีไว้ขยับแข้งขวาครับบาบู ตัดหน้าเนี่ยครับ ต้องชนแบบนี้ครับ
ชนแป๊บเดียว แม่เดินเดินก็ทำดีครับเดินก็ทำดีแข้งขวาอนันตศักดิ์ออกซ้าย ไล่แขน มาให้ขึ้นบนครับกรรมการแยกเร็ว ออกมาเดินต่อครับ อนันตศักดิ์ ขยับโยกไม่ได้จังหวะครับทีซ้าย
ดูครับสามแต้มแรกจะเป็นของใครครับ ไปไหนฮะแก้งสนามนางหรือว่าด่านขุนทด สายหลุดเอาเจอขวาของบาบูครับ แม่เอ้าสายล่างแล้วขึ้นบนครับอนันตศักดิ์โอ้จังหวะออกแข้งซ้ายเร็วแล้วก็มีคุณภาพ
เอาละครับเวลายังมีครับอนันตศักดิ์ครับขยับเดินเข้าไปเหมือนเดิม โอ้แต่บาบูนี่ขยับมาคาดก็ถอยครับดู โอ้ เอาหวดแข้งซ้ายไปครับยังติดบัง บาบูเดินจับวงในครับไล่แขนพยายามพลิกโอ้โหแต่จังหวะนี้เข่าอัดเข้าไป โอ้ถึงตรงนี้แล้วก็ยังมองยากอยู่เหมือนกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
สร้างความหนักใจให้กับกรรมการพอสมควรครับ จะชอบมวยแบบไหน ชอบมวยเดินชอบมวยถอยมวยถอยออกอาวุธได้แต่ว่าก็ถอยมากไปนิดนึงฝ่ายแดงขยับเดินติดแข้งติดการ์ด วัดใจกรรมการแล้วนะครับ
โอ้แตะนวมกันเสียแล้วครับแม่ น่าเสียดายครับเวลาที่ยังเหลืออยู่ครับอีกหนึ่งนาทีกว่าๆครับ โอ้แต่อนันตศักดิ์นี่ยอมง่ายไปหรือเปล่าครับมวยสามยกนะครับเนี่ย
แต่เขาอาจจะมั่นใจนะครับ อ่ะ อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองทั้งคู่นะครับมั่นใจอาวุธ กรรมการขวัญ เดินห่างๆ
<laughs> ก็ขอบคุณนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับการกีฬาแห่งประเทศไทยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดทเวนสเปเชียลยาหม่องน้ำตราถ้วยทองแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรครับรวมไปถึงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับเสิร์ฟความมันครับทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับกับโตโยต้ามวยไทยลีกลีกมวยไทยครั้งแรกของโลก
อ่ะเหลืออีกสามสิบวินาทีครับ ยังเต้นกันไปมา กรรมการว่าไงครับ กรรมการยืนดูแบบเพลินๆนะครับ
ครับ
แม่ ชกกันแบบนี้นี่แฟนมวยก็ กับฝรั่งนี่ถามว่าว่าย
เต้นทำไมครับ หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการขวัญรัตนรังสีครับรวบรวมคะแนนครับ ชูมือไปที่ทางด้านของมุมแดงครับเนี่ยครับได้ลูกเดินได้ลูกขยันครับอนันตศักดิ์ สพลชัยภูมินะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ ขอให้ขยันแหละครับขยันออกได้แต้มครับ พักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา